สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Dekaron G กันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการทำอาวุธนะครับ ของฟ้ามันดีกว่าของเขียวจริงไหม วันนี้เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนเข้าใจนะครับแล้วก็ การหารายได้ของเกมนี้มันมีหลายทางนะแต่ผมจะพูดถึงสองทางก่อนหลักๆที่เข้าใจง่ายๆก็คือการ เอ็น เอฟ ที ที่ถลุงแร่สีม่วงเป็นเหรียญอินคานะครับหนึ่งทางแล้วแล้วก็ การที่เราจะเลเวลสี่สิบเนี่ยเราสามารถเข้าตลาดซื้อขายได้เนี่ย เราจะสามารถขายของแล้วเราจะได้เป็นเพชรมานะครับผมตลาดซื้อขายต้องเลเวลสี่สิบนะครับแล้วก็เนี่ยให้คุณเอาของขาวของฟ้ามาขายนะครับของขาวของเขียวของฟ้าของอะไรต่างๆเนี่ยขายได้หมดหรือไม่ก็เป็นพวกขยะกิ่งไม้เศษไม้แร่อัญมณีต่างๆนะครับขายได้หมดเลยนะครับ ราคานะครับ มันค่อนข้างที่จะดิ่งลงพอสมควรนะครับพวกแร่นะครับแร่อัญมณีต่างๆเมื่อก่อนโอ้ขายแพงมากแต่ตอนนี้ยอมรับว่าบอทมันเยอะ ราคามันเลยลูดลงนะครับของพวกนี้อ่าก็ เราก็มาดูกันแล้วกันนะครับว่าอะไรมันมีมูลค่าแล้วเราก็ไปล่าเอาละกันนะครับผมของพวกนี้ขายง่ายนะครับแม้กระทั่งเครื่องประดับต่างๆที่เราเห็นว่ามันเป็นขยะนะก็ขายง่ายนะครับดูเอาได้นะครับรายการขายอยู่ด้านหลังนะอะไรที่มันยอดนิยมก็ดูเอาละกันนะครับตรงนี้ผมบอกเลยน่าจะเป็นอาจจะเป็นรายได้หลักของเราก็ได้จากการเพชรนะครับอินคาอาจจะมาอัพตัวก็ได้อะไรก็ว่ากันนะครับอันนี้อันนี้แค่เบื้องต้นนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องที่ผมคิดว่าน่าจะจำเป็นต่อตัวละครของเราก่อนดีกว่านะเรื่องเกี่ยวกับการ ผลิตอาวุธนะครับอาวุธฟ้าเนี่ยมันมันเจ๋งจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ย เราควรจะอัพอาวุธฟ้า ก่อน อ่ะพอเราได้ผลิตอาวุธสีฟ้าเสร็จเราควรจะใส่แทนสีเขียวทันทีเลยไหมทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับ คุณไม่ต้องรีบเลยนะสีเขียวบางทีดีกว่านะครับช่วงแรกๆนะมาดูกันนะครับ ผลิต ผมเข้าวิจัยได้ยังไงเนี่ย ผลิตนะครับ มาดูนะครับผมจะยกตัวอย่างอาชีพนักธนูนะจริงๆคุณเอาไป adapt วิเคราะห์เป็นอาวุธอันอื่นก็ได้นะครับมันคล้ายๆกันอ่ะอย่างผมเนี่ยตอนแรกนะครับตั้งใจจะเอาอาวุธตัวนี้นะครับอาร์เจนต้านะครับผมได้แล้วแต่ผมสามารถผลิตได้แต่ทำไมผมไม่ผลิตนะผมมาเอะใจนะครับหนึ่งคือ เกมนี้ผมย้ำให้ตลอดนะว่าคุณต้องเน้นค่าความแม่นยำของของอุปกรณ์นั้นนะเออคือเกมนี้ผมอยากให้ทุกคนเน้นแม่นยำเพราะว่าเอาโดนไว้ก่อนอย่าวืดนะครับแรงแล้ววืดมัน damage น้อยนะครับรวมๆแล้ว นี่นะครับมาเปรียบเทียบกันอาวุธเนี้ยโอ้มีสามอันตอนแรกนะดูสามอันนะอันนี้ damage สิบหกโอ้โห สุดยอดอันนี้ damage สิบอันนี้ damage สิบสองว้าเอาสิบหกไปเลยสิมาดูเปรียบเทียบกันกับอาวุธเขียวของผมนะ นี่ อาวุธเขียวผมโจมตีสามผมเห็นสิบหกผมก็ต้องตาวาวสิครับสรุปแล้วนะครับถ้าผมเอามาผมตีไม่โดนแน่นอนนะครับมอนช่วงหลังๆวืดตลอดวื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 ดเลยนะวืดถึงสี่ครั้งนะผมลองสลับเอาที่มันเป็นค่าฮิตประมาณนี้ไปตีแล้วไม่โดนนะครับ มาดูค่าความแม่นยำวันนี้ครับบวกแปด เห็นไหมบวกแปดของผมบวกเจ็ดผมจะยังไม่ไม่คำนวณเรื่องการตีบวกนะบวกเจ็ดแสดงว่าค่าความแม่นยำอันสีฟ้าดีกว่านะครับผม แล้วมาดูพวก option แฝงเพิ่มเติมต่างๆเนี่ยมันก็ยังไม่มีนะตรงนี้ยังไม่พูดถึงเอาเป็นว่าสีฟ้าดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดแต่ถ้าผมตีบวกสีเขียวแล้วนะครับผมก็จะได้ค่าความแม่นยำมาสิบสอง อันนี้ถ้าผมตีบวกอ่ะมันได้กว่าเยอะกว่าแน่นอนแต่มันตีไม่ได้นะครับคุณต้องมาดูรูปค้อนถ้ามันขึ้นศูนย์แสดงว่าคุณไม่สามารถตีบวกได้นะตีได้แต่ว่ามีโอกาสเสี่ยงแตก ถ้ามันขึ้นห้าแสดงว่าคุณตีได้ห้า ประมาณนี้นะทุกคนเข้าใจนะอ่ะสรุปแล้วผมต้องใช้แบบ original เลยนะครับแต่ถ้าผมมีเงินเป็นสุลต่านเยอะๆอันนี้ก็ว่ากันอีกเรื่องนึงนะครับอันนี้คือกรณีที่แบบโอ้น้ำพักน้ำแรงเนาะหามากว่าจะได้ สามสี่ วันนะอ่ะโอเคสรุปแล้วค่าความแม่นยำของผมสิบสองอันนี้แปดเฮ้ย มันก็ห่างกันเยอะนะเออห่างกันห้านี่ไม่น้อยนะครับพอหลังๆของบวกค่าความแม่นยำมันแพงมากนะครับแต่ละอย่างกว่าจะผลิตมาได้ แล้วมาดูนะครับพวก option แฝงต่างๆเนี่ย option แฝงสีฟ้านะครับ รู้สึกจะใช้แร่สีม่วงในการ อัพเนี่ยสูงด้วยนะครับรู้สึกใช้ประมาณ หมื่นสองพัน นะพวกแล้วก็เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไร option แฝงพวกถลุงต่างๆเนี่ยมันจะใช้มูลค่าที่มากกว่านะครับก็แถมต้องมานั่งลุ้นอีกนะครับว่าจะได้ค่าความแม่นยำหรือเปล่านะครับมันก็โอกาสที่จะต้องเสียแร่เนี่ยมหาศาลมากอย่างสีเขียวมันใช้แค่ สองพัน กับห้าร้อยเนาะมันก็ มันก็ยังยังเสียยังผมก็ยังเสียเยอะอะนะประมาณนี้นะครับก็ เอาเป็นว่า สรุปแล้วสีฟ้าเนี่ยกว่าผมจะปั้นให้มันมีค่าความแม่นยำสูงๆได้เนี่ยเหนื่อยแล้วก็จนพอสมควรสรุปแล้วนะครับสีเขียวเนี่ย ผมอาจจะใช้ได้ยาวๆนะครับเพราะเนี่ยผมได้ทั้งแฝงได้ทั้ง option ถลุงนะครับบวกเป็นห้าตีบวกอีกห้าเป็นสิบเท่ากับผมมีความแม่นยำถึงสิบเจ็ด นะครับอันนี้ค่าความแม่นยำผมได้แค่แปดเนี่ยผมจะต้องหามาจากไหนอ่ะก็คือจะต้องมาเพิ่มตรงนี้ก็สู้ตรงนี้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ตีบวกไม่ได้ด้วยโอ้ผิดหวังมากก็มานั่งดูตัวอื่นต่อมันมีอะไรที่มันจะดีของผมได้ไหม ตรงนี้นะครับค่าความแม่นยำบวกห้า ผมก็จะมองข้ามไปเลยน้อยมาก อันนี้ค่าความแม่นยำบวกหก อ่ะก็ถือว่าเยอะแถมตีบวกได้ด้วยนะครับก็น่าสนใจละอ่ะน่าสนใจแล้วตีบวกได้ด้วยก็เท่ากับว่าผมมีค่าความแม่นยำสิบเอ็ด น้อยกว่าสีเขียวผมแค่หนึ่งนะครับอ่ะเปรียบเทียบเปรียบเทียบนะน้อยกว่าแค่ผมแค่หนึ่งนะครับ แล้วส่วนที่มันจะไปปวดหัวก็คือผมจะต้องไปสุ่มตรงเนี้ยในตรงค่า option ต่างๆเนี่ยว่าผมจะได้อีกหรือเปล่าแล้วก็อาจจะต้องใช้แร่ม่วงเยอะนะครับ นะ แต่ว่าถ้าผมตีขึ้นบวกสี่ แล้วผมใช้ตัวบีบอัดสีม่วงนะครับตีบวกขึ้นมันมีโอกาสสุ่มได้ถึงบวกเจ็ดถูกต้องไหมถ้าผมได้บวกเจ็ดหรือบวกหกอ่ะเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะครับอ่ะสมมุติถ้าผมได้บวกหกบวกหก สิบสอง ก็จะเท่ากับดาวอ่าความแม่นยำของผมก็จะเท่ากับสีเขียวเลยแต่ผมก็ต้องมานั่งเสียตังค์ไอ้ตรงนี้อีกนะครับในการสุ่มค่า option ต่างๆตรงนี้นะก็ ก็ค่าฮิตก็ผมก็คิดว่าก็น่าจะน้อยกว่าสีเขียวอยู่ดีนะครับ แต่ damage มันสูงกว่าไง เอาเป็นว่าถ้าผมขึ้นได้บวกเจ็ด ผมใช้ยาว ถ้าบวกหก ก็อาจจะใช้ยาวเหมือนกันนะครับ ก็ แต่ก็อยากจะให้ได้บวกเจ็ดนะ แต่ตอนนี้ก็เหลือไม้อีกอันเดียวนะครับ ไม้สูงสุดนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปวิเคราะห์กับอาวุธอันอื่นดูนะครับ ส่วนพวกของป้องกันต่างๆ มันจะมีผมจะใช้คำว่าฟ้า top กับฟ้าไม่ top แล้วกันเนาะ ผมจะมองว่าตัวนี้คือฟ้า top ที่มันจะใช้พวกหินโลหิตอย่างเงี้ย ผมคิดว่ามันคือของ top ของสีฟ้านะครับ ก็ ตัวเนี้ยก็ลองไปดู option ดูว่าคุณต้องการของมันไหม บางทีสีเขียวคุณยังชอบฟื้นฟู เอช พี อยู่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็จริงๆหลังๆมันจำเป็นก็ต้องต้องเลื่อนนะคุณก็ต้องใช้สีฟ้าอยู่ดีนะบางอย่างนะครับ ก็ลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับ ว่าจะใช้อะไร ส่วนเรื่องแหวนเนี่ยก็จะเป็นของอีกอย่างหนึ่งที่สามารถบวกค่าความแม่นยำนะครับผม ตัวนี้นะครับของขาวที่ผมเนี่ยกำลังล่าอยู่ที่ map แรกๆเนี่ยมันจะได้มันจะได้นะครับไอเหรียญตาตัวเนี้ย คุณสามารถเอามาทำแหวนตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตีบวกมันจะเพิ่มค่าความแม่นยำผมจะทำได้หลายอันเลยนะ แล้วก็จะตีบวกสามบวกสี่หรือบวกอะไรให้มันสูงที่สุดอะเพื่อที่จะเอาค่าความแม่นยำจากแหวนนะครับ นะครับ ผมจะเอาเหรียญแหวนขาวเนี่ยแหละนะ อันเนี้ยนะครับ ก็ถ้ามันได้เยอะนะครับ ก็คุ้มอะเพราะว่าหนึ่งคือถ้าผมจะไปเอาบวกความแม่นยำเนี่ย มันมีคืออันเนี้ยมีนะครับ บวกสองเห็นไหมบวกแค่สองแล้วผมจะกล้าตีบวกเหรอ ผมก็ไม่กล้าตีบวกอะกว่าจะผลิตได้นะมีหินโลหิตด้วยเนี่ย โอ้โห แต่ละอย่างเนี่ย มันโอ้โห ต้องใช้อัญมณีถึงสิบอันอะคิดดูสิ ผมสู้ผมเอาอันเนี้ยมาตีบวกเยอะๆดีกว่านะ ก็อยู่ที่การตัดสินใจแต่ละคนเนาะประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์ไหมเออถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องเงินนะครับ หาจากไหน อ่า เอางี้ ร้านค้าตลาดแลกเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องซื้อรายวันก็มีกล่องตาเหรียญกิลซื้อไปเลยให้หมด แล้วก็ไอ้พวกใบสุ่มสัตว์สุ่มคนเนี่ยซื้อไปเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องอันนี้ผมก็คิดว่าก็ควรซื้อนะช่วงแรกๆอ่ะ ซื้อสักหน่อย นะ ซื้อสักหน่อย เพราะมันได้ค่าวิจัยโคตรจะเยอะเลยนะครับนะ ถ้าเงินเหลือนะอ่าโอเค แล้วก็กล่องที่สุขคัมภีร์โรงงานหายากนะครับ ซื้อไว้ครับไม่เท่าไหร่นะฮะ พวกนี้ก็ซื้อได้นะ ถ้าขาดนะครับเนี่ยไอ้พวกตีตีบวกเครื่องประดับเนี่ยอันนี้ก็จำเป็นอยู่ ตรงนี้ซื้อให้หมดเลยนะครับ อย่างละอันนะครับ แล้วก็เปิดพร้อมกันไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันเดินไปถึงไหนวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ก็ส่วนเรื่องเหรียญทองตัวนี้นะครับ เงินเนี่ยของเราเนี่ยหาได้จากไหนง่ายๆนะ แนะนำให้ตี map แรกๆที่เราต้องการของ อย่างผมต้องการตอไม้อ่ะผมก็ตี map แรกๆเลยนะครับ ตอไม้ตอไม้ตอไม้ อย่างคนต้องการเหล็กคุณก็มาตีป้อมอาเดคานะครับ อย่างต้องการหนังก็มาตีหุบเหวเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยก็เลือก map แรกๆนะครับอย่างผมตีตัวนี้นะครับ เดนเอฟทางใต้ผมต้องการไม้นะครับผมนะตี map แรกๆเราจะได้ของที่เราต้องการเยอะนะครับเพราะมัน drop แค่ชิ้นเดียวนะครับมันไม่ไปเฉลี่ยเหมือน map ไกลๆเห็นไหมมันมีทั้งไม้ทั้งผ้าทั้งโอ้โหหนังอะไรก็ไม่รู้มัน drop หลายอย่างมันจะเฉลี่ยกันนะหลักๆเนี่ยถ้าเรารีบจะเอาอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเราก็มาหา map แรกๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตีของพวกนี้เราก็ได้ของขาวในอนาคตด้วยมาขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยอันนี้ที่ผมต้องการเอามาทำแหวนนะครับ แล้วก็อีก อันหนึ่งก็คือกิจกรรมหินสีเหลืองนะครับนี่ ก็ได้จาก map ด้วยนะอย่าไปลงดันนะลงดันไม่ได้นะครับก็พยายามมา ใช้ให้หมดอะไรสำคัญสำคัญหมดแหละนะหลักๆก็ไล่ตามผมก็ได้ผมจะชอบซื้อคัมภีร์พวกนี้นะครับแล้วก็ตี ตีบวกประดับนะครับแล้วก็ผลึก ที่เอาไว้ เหมือนกับพลังแฝงอะอะไรประมาณนี้ของ ใช่ป่าวะของเครื่องประดับ ของอุปกรณ์อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันเนี่ยเอามาเอาให้หมดเลยในของพวกนี้นะครับแล้วก็ปลุกสัตว์เอาให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะไปอัพ stat นะครับผมจำเป็นมากนะปลุกสัตว์เนี่ยจำเป็น ทานอัพ จำเป็นไม่จำเป็นมาดูแล้วกันนะครับ ผสมนี่ ค่า status เนี่ยคุณจะได้นะครับตามนี้เลยคุณเอาให้มัน max ไปเลยนะครับนี่เพิ่งเลเวลห้านะผมก็ทำช้าด้วยแหละ ทั้งสัตว์ทั้งคนเลยนะครับนี่ ค่า status มันก็จะได้ตามนี้นะครับ กดเลือกเอาอันแรกให้เต็ม โบะ ผสมไป เนี่ยผมจะทำอันแรกให้เต็มก่อนนะครับอันนี้ก็อย่างว่าเนาะเพิ่งจะเล่น เนี่ยค่า status ก็จะได้มาแล้วนะครับทุกคนเห็นไหมนี่ด้านข้างเนี่ย ฟื้นฟู เอช พี หนึ่งนะฮะประมาณนี้โอเคก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์ไงก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะก็ จะพยายามมาอัปเดตข้อมูลต่างๆให้ทุกคนทราบกันแล้วกันนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ